ห้า เหตุผลหลักนะครับที่ทำไม One Punch Man ซีซั่น สาม เนี่ยภาพมันออกมาแย่ จนแฟนทั่วโลกช็อกกันไปตามๆกันครับ แม้ว่าเราจะรอกันมาหลายปีแล้วนั่นเอง โดยนะครับในคลิปนี้ผมอาจจะไม่ได้มาด่าแบบเอ่อเรื่องแบบภาพนู่นนี่นั่นทุกคนน่าจะเห็นกันอยู่แล้ว และทีนี้เราก็จะไปเปรียบเทียบครับกับซีซั่นที่หนึ่งเฮ้ยทำไมมันแตกต่างจังวะ หลักๆในคลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายเหตุผลว่าทำไมและเพราะอะไรนั่นเองนะครับเฮ้ยทำไมไม่ทำให้มันดีๆตั้งแต่แรกวะอะไรอย่างนี้ครับหรือว่าอย่าง อี พี ที่แปดกับ อี พี ที่เก้าเนี่ยอ้าวทำดีก็ทำได้นี่หว่าทำไมถึงไม่ทำวะอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ทั้งหมดเลยนะฮะซึ่งหลังจากที่ฟังแล้วหวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจย้ำว่าแค่เข้าใจ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้ด่าเรื่องเอ่อหน้าอกสามเต้านะครับหรือว่ามีหกนิ้วหรืออะไรต่างๆซึ่งมันไม่ควรที่จะหลุดมาเลยโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับหนึ่งครับทีมงานเปลี่ยนครั้งใหญ่ครับเลยทำให้เหล่าแฟนๆเนี่ยคาดหวังน้อยลงครับโอเคผมขออธิบายตรงนี้ให้เข้าใจกันก่อนนะครับ ซีซั่นที่หนึ่งครับทำโดยสตูดิโอ Madhouse นั่นเองครับซึ่งเป็นสตูดิโอระดับตำนานทำดีโครงสร้างดีมากๆครับและเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่าณตอนนั้นนะครับ Madhouse เนี่ยมีเอ่อตัวมีตัวละครเอกอ่าเรียกว่าเป็นตัวละครเอกเลยก็ได้ครับเพราะได้ผู้กำกับนะครับผมชื่อว่านัตสึเมะชิโร่ครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะคือคนนี้เป็นผู้กำกับที่เก่งมากๆครับแล้วก็มีทีมแอนิเมชันที่เก่งที่สุดของยุคในตอนนั้นนะแล้วก็มีคนวาด key แอนิเมชันที่วาดไหลลื่นที่สุดในวงการอยู่ด้วยกันสามตำแหน่งแล้วนะสี่ครับคนที่รักโปรเจกต์นี้และอยากทำจริงๆครับซึ่งทุกคนเนี่ยณตอนนั้นเนี่ยอยู่ใน Madhouse พร้อมกันแต่ไม่ได้หมายความว่าตอนนั้นอยู่ปัจจุบันจะอยู่นะครับโดยทีมเดิมเนี่ยหลังจากที่ทำซีซั่นหนึ่งจบแยกย้ายหายกันไปหมดเลยครับหมายความว่าหากต้องการที่จะกลับไปจ้างใหม่ก็ทำไม่ได้แล้วแล้วก็พักหลังมาเนี่ยคอของ Madhouse เนี่ย เอ่อเรียกว่าค่าจ้างเยอะขึ้น และคิวงานนะครับเยอะแบบเป็นหางว่าวเลยฮะหากปล่อยรอมากหรือนานกว่านี้คนจะรอกันไม่ไหวเพราะว่าหลายๆคนก็รอกันมานานมากครับตั้งแต่ซีซั่นสองไปสามเนี่ยครับ รอนานมากๆบางคนก็เลยบอกว่าอ้าวทำไมถึงไม่รอก่อนล่ะดีๆค่อยออกมาก็ได้อาจจะสิบปีก็ได้ครับและยังไม่รวมกับเรื่องเงินนะเดี๋ยวผมจะขอแตะต่อในข้อต่อไปครับ อันเนี้ยหวังว่าจะเข้าใจก่อนว่า Madhouse เหมือนกันแต่ไม่ได้หมายความว่าทีมงานจะเป็นทีมเดิมครับเพราะเขาแยกย้ายกันไปแล้วนั่นเองฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องการผลิตมันก็เลยล่าช้ากว่าเดิมแย่กว่าเดิมนี่ยังไม่รวมเรื่องงบประมาณด้วยนะครับมันมีหลายๆเรื่องครับอันนี้พูดเป็นแบบคร่าวๆกันแล้วกันนะโซซีซั่นที่สองครับทำโดย เจ ซี พอหลังจากที่เปลี่ยนนะครับเอาจากระดับตำนานมาเป็นระดับกลางปุ๊บเนี่ยด่ากันเละเลยครับซีซั่นสามนี่แทบไม่ต้องพูดถ้าผมไม่พลาดเหมือนเป็นทีมงานที่จีนด้วยเรียกว่าเป็นงานเร่งครับมันไม่ได้หมายความว่าซีซั่นที่สองอ่ะปี สอง พันสิบเก้า ผ่านมา หก ปีเนี่ยครับไม่ได้หมายความว่า หก ปีเขาจะทำอยู่นะ ไม่ใช่นะครับ เขาเพิ่งมาได้งานและทำในช่วงหลังเอง เพราะว่าคุยกันไม่จบนั่นเองครับ ข้อ สอง ครับ อันนี้เรียกว่าเป็นประเด็นใหญ่มากๆนะ งบประมาณลงมาไม่เพียงพอ ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าในส่วนของลิขสิทธิ์เนี่ยมันถือกันหลายเจ้าครับ พอถือกันหลายเจ้าเนี่ยประมาณว่า A ลง B ไม่ลง C ไม่ลง D ลงในแนวนี้ครับ คือมันคุยกันไม่ลงตัวสักที แต่เมะเนี่ยมันต้องผลิตได้ละ ดังนั้นเนี่ยมันเลยมีปัญหา แล้วงบประมาณเนี่ยทำไมอย่างเรื่อง One Punch Man อ่ะ ทำไมมันไม่เอ่อเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนว่ารายได้มันไม่ได้เท่ากับดาบพิฆาตอสูรนะครับ หรือว่าเจ้าเม่ผนึกมารอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า figure ขายได้ อย่างวันพีซก็ใช่ครับ figure มันขายได้ครับ พวกไอ้พวกนั้นน่ะนะทำ figure ออกมาก็มีขาย มีสปอนเซอร์เข้าเยอะกว่า แต่สเกลอ่ะดันเท่ากัน เพื่อนๆต้องเข้าใจที่คำนี้ก่อนนะ สเกลการต่อสู้อ่ะดันเท่ากัน ก็คือแบบโอ้ฉากมันต้องอลังการมากครับ ของ One Punch Man เนาะ ปีศาจจากนอกโลกลงมา สเกลการต่อสู้ผมบอกเลยครับ เผลอๆมันมากกว่าดาบพิฆาตอสูรด้วยซ้ำ เพราะดาบพิฆาตอสูรเนี่ยใช้แค่ดาบ ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวละครหลักๆอ่ะมีกี่ตัวครับ ปัจจุบันเหลือตายกันมาเยอะละ ถูกถูกไหมฮะ แล้วก็ในส่วนของพวกข้างขึ้นข้างแรมมีแค่ไม่กี่ตัวเอง แต่ทีเนี้ย One Punch Man คุณลองกลับมาครับ ทีมระดับ S กี่คนครับ ระดับ A กี่คนครับ ระดับภัยพิบัติล่ะครับ ระดับมังกรล่ะครับ นี่ยังไม่รวมกับเอเลี่ยนนอกโลกเข้ามาอีกนะครับ คือสเกลมันใหญ่กว่ากว่าแบบกว่าแบบมหาศาลนะครับ มากๆเลยแหละครับ แต่ทีเนี้ยพวก figure หรือการขายต่างๆ มันไม่มีเงินมันไม่เท่าครับ ดังนั้นถ้าจะให้ไปจ้างเท่ากันเนี่ย มันก็เลยเป็นไปไม่ได้ เนี่ยมันเลยมีปัญหาเรื่องงบประมาณข้อที่สองเนี่ยคือแบบ ใหญ่แล้วหนักมากครับ คือข้อนี้คือไม่รู้ว่าจะแก้แก้กันยังไงเลย เพราะว่ามันมันไม่มีทางที่จะแก้ได้เลยครับ เพราะว่าต้นทุนมันไม่เท่ากันครับ ข้อที่สามครับ คนที่ถือสิทธิ์เนี่ยครับ One Punch Man เนี่ยไม่ยอมจ่ายในราคาที่ Madhouse เขาต้องการครับ เนื่องจากว่าซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันโด่งดังมาก แฟนๆเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ้ยทีมงานเนี่ยจะเพิ่มงบเข้าไป เพราะว่าน่าจะได้เงินมาแล้วใช่ไหมแต่ทีเนี้ยสิทธิ์อ่ะมันดันกระจายหลายบริษัทเกินไปครับ แล้วทีเนี้ยแต่ละเจ้าก็ต้องหารงบกันอ่ะเองเท่านี้ค่าเท่านี้ค่าเท่านี้สุดท้ายเนี่ยมันคุยกันไม่ลงตัว ก็คือการดิวครับดิวมันมันไม่จบสวยตามที่ต้องการ ก็เลยจ้าง Madhouse ไม่ได้ แล้วก็ Madhouse เนี่ยอย่างที่บอกไปแล้วครับว่ามีคิวใหญ่มากๆ รออยู่เยอะมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็น No Game No Life Hunter x Hunter ครับอ่ะกำลังที่จะมาเนาะแล้วก็เอ่อ Overlord ในแนวนี้ก็คือมันเป็นเมที่ มันขาย figure ได้บ้างอะไรได้บ้าง มันพอมีงบที่มันจะเอาไปทุ่มนั่นเองครับ ก็เลยนั่นแหละ มันก็เลยต้องรอกันยาวเพราะเพราะว่าค่าจ้างมันแพงเนาะแต่เอาง่ายๆคือหลักๆอ่ะเจ้าของลิขสิทธิ์ One Punch Man ไม่ทุ่มงบ เรียกง่ายๆอ่ะสมมติว่าคุณมีเงินสักกำไรนะสมมุตินะ คุณได้กำไรมาแล้วสักร้อยล้าน แล้วคุณมีเงินแค่นั้นนะถามจริงๆเป็นคุณก็บางคนก็อาจจะก็ใช้ชีวิตได้แล้วโดยที่ไม่ต้องไปลงไปลงทุนเพิ่มก็ได้เพราะเราไม่รู้เลยว่าซีซั่นสามจะเป็นยังไงแต่ซีซั่นสองกับซีซั่นหนึ่งอะครับยอดห่างกันชัดเจนมากมันเลยทำให้คนที่เป็นเจ้าของสิทธิ์นะครับไม่กล้าที่จะลงเพิ่มเพราะถ้าลงเพิ่มแล้วสมมุตินะครับกลับมาเป็นแบบเฮาเหมือนเดิม แต่แบบอ้าวยอดดันไม่ได้ไม่เท่าเดิมแต่เงินมันอยู่ในกระเป๋าแล้วไงฮะเราก็ไม่อยากเอาออกใช่ไหมครับนั่นแหละครับอันนี้คือเป็นมุมมองแบบแนวของคนที่ผลิตหนังอะนะก็เข้าใจได้ครับคือเขาเก็บเงินก้อนนั้นไว้ดีกว่าอาจจะเอาไปเล่นหุ้นซื้อทองซื้อที่ดินอาจจะไม่เหนื่อยเท่าก็ได้ครับสุดท้ายเลยครับความสัมพันธ์ครับระหว่างเบื้องหลังผู้กำกับโปรดิวเซอร์มันมีปัญหากันมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งแล้วครับคือว่าความเห็นมันไม่ตรงกัน ว่าแบบอาทำอย่างนี้ดีไหมอย่างงู้นดีไหมสุดท้ายเนี่ยมันเรียกว่าทะเลาะกันมันทะเลาะกันหนักมากๆครับหลังซีซั่นหนึ่งก็แทบจะไม่ได้คุยกันแล้วตารางการผลิตมันก็เลื่อนไปอะไรมาอะไรเงี้ยคือ ปัญหาเยอะมากโดยเบื้องหลังนะครับในการผลิตนะมันก็เลยมีปัญหาครับนั่นแหละสุดท้ายอ่ะซีซั่นสองมันก็เลยเหมือนกับทำแบบเหมือนสักไปทีอะครับโอเคเอ้ยหนึ่งมาสองทำแบบผ่านๆไปในแนวนั้นนะครับมันก็เลยลงตัวกันไม่ได้สักทีสุดท้ายอะนะแล้วก็ในส่วนของ One Punch Man เนี่ยมันมีอีเวนท์ที่ใหญ่แล้วทำไมคนถึงด่ากันหนักมากๆซึ่งผมเข้าใจนะครับสเกลซีซั่นหนึ่งกับซีซั่นสามคนละเรื่องเลยครับซึ่งสเกลซีซั่นสามมันจะต้องอลังการกว่านี้ ย้ำนะต้องอลังการกว่านี้เพราะว่ามันเป็นช่วงในสู้กับพวกมนุษย์ประหลาดทั้งหลายแต่ว่าทีนี้เอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆครับดันไม่ได้จ้างสตูดิโอที่งานถึงเงินถึง มันก็เลยมีปัญหาอย่างที่เราเห็นกันนี่แหละครับก็คือผิดหวังกันไปแบบตามๆกันครับโอ้โหรอตั้งหลายปีเมะแต่ถามว่าการดำเนินเนื้อเรื่องหรือนู่นนี่นั่นมันก็ยังดีอยู่นะส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ได้แย่กับเรื่องนั้นครับแต่จะไปแย่กับเรื่องภาพมากกว่าการออกแอคชั่นการนู่นนี่นั่นผมก็เลยอยากชมว่าขั้นต่ำเนี่ยงบคุณได้เท่านี้แล้วก็มีปัญหาเรื่องของเอ่อเจ้าของสิทธิ์อ่ะให้ให้เงินแค่นี้งงไหมฮะเช่นคุณวันนี้คุณอยากกินกะเพราจานหนึ่งอ่ะแต่มีงบแค่มาม่าครับ ผมมองว่าทีมงานเขาทำได้ระดับนี้ก็เก่งแล้วนะถ้าถามผมนะแต่หลายๆคนขู่อย่างนี้ไม่ต้องทำดีกว่าทำแล้วมันแย่แต่ผมก็แค่อยากให้เข้าใจมากกว่าครับเออเบื้องหลังอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะแล้วงบมันแค่มาม่าจริงๆแล้วเวลาวันเดือนปีให้น้อยด้วยคืองานอ่ะมันเรียกว่ายังไม่ได้การันตีว่าจะเอาอย่างนี้ครับมันแบบดิบๆเลยอ่ะแล้วก็โดนบังคับให้รีบทำเสร็จไปเลยเพราะว่าถ้าเกินห้าปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวคนจะลืมเรื่องนี้กันหมดซึ่งมันเป็นเรทปกติของคนญี่ปุ่นครับภายในห้าปีซีซั่นหน้าต้องมาถ้าไม่มาเขาคิดและมองกันว่าเมะเรื่องนี้มันอาจจะไม่เกิดอีกเลยแต่ส่วนตัวผมมองว่าเรื่องนี้ไม่น่าใช่ความจริงนะเพราะว่าอย่าง Hunter x Hunter หายไปนานแล้วหรือว่า Reborn ก็ได้ครับเพิ่งมีข่าวว่ากำลังจะทำใหม่ใช่ไหมพอมี Reborn ทำใหม่คนก็ที่ชอบเนี่ยหลายๆคนก็รอกันใช่ไหมครับซึ่งบางเรื่องเนี่ยอ่าอย่าง ไม่ไม่ยกตัวอย่างดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหา <laughs> โอเค ก็เป็นประมาณนี้แล้วกัน ก็คือหลักๆอ่ะในคลิปนี้ครับผมไม่ได้อยากจะให้ด่าทีมงานมาก ซึ่งจริงๆอ่ะตัวปัญหาครับมันไม่ใช่ทีมงานที่สร้าง แต่มันคือเจ้าของสิทธิ์ต่างหาก ซึ่งก็ไม่ผิดด้วยนะ ผมก็เข้าใจด้วยนะครับว่าเฮ้ยเขาเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนอย่างอื่น มันอาจจะดีกว่าไหม ในแนวนี้ครับ เพราะว่าเงินมันอยู่ในมือแล้วไง กับยุคเศรษฐกิจแบบนี้ใช่ไหมสู้เอาเงินไว้ในมือแล้วไปลงทุนที่เราคิดว่าเอ้ยมันดีดีกว่าเพื่อความมั่งคั่ง แต่อันนี้มันเป็นการลงทุนครับ ซึ่งเราไม่รู้เลยเราอาจจะลงไปสักสิบล้าน แต่มันไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้คืนนะ เราก็เห็นกันเยอะแยะไปใช่ไหมครับ ลงทุนหนังแล้วเจ๊งอะครับ หนังฮอลลีวูดฝรั่งก็เจ๊งกันเยอะนะครับ อ่ะ เห็นไหม หรือว่าอย่างซูเปอร์แมนอันล่าสุดก็ได้ กึ่งๆเลยอ่ะ อ่า กึ่งๆนี่คือแบบปิ่มๆมากอ่ะ ถูกไหม เออ นั่นแหละครับ นี่ยังไม่รวมกับว่าบางคนอาจจะอุ้ยหนังแม่งยอดหกร้อยล้าน แต่คุณอย่าลืมสิครับว่ามันจะต้องมีหักค่าสิทธิ์ในการฉายในโรงด้วย เห็นไหมฮะ สรุปกำไรเหรอครับ <laughs> นั่นแหละฮะ โอเค ก็หลักๆเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้และนี่เป็นคลิปแรกนะครับ ก็หวังว่าจะชอบกับคอนเทนต์แนวนี้นะครับ ซึ่งผมไม่ได้มาด่าทีมงานนะ ให้เข้าใจก่อน แต่ปัญหามันอยู่ที่ตัวเจ้าของครับ และตัวเจ้าของทำอย่างนี้มันก็ไม่ได้ผิดด้วย สุดท้ายเนี่ยก็อยู่ที่เราละกัน เรารับได้ก็ดู รับไม่ได้ก็ปิดครับ ก็แค่นั้นแหละ